สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Drama Mentor ดูหนังดูละครย้อนดูคนพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่คนคุยสบายหัว และคนฟังสบายใจ วันนี้ยังคงอยู่กับ
ฝนอาทรีวณิชตระกูลค่ะ
และตูมตามณัฐกรถาวรชาติค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันที่ต้องบอกว่าเราได้มีการปรับโฉมใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วตามที่เราเอ่อได้ลองได้ลองทำคอนเทนต์คล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะใน
อ่า
หลายๆคลิปที่ผ่านมาไปแล้วนิดหน่อย
ค่ะ อ่า
แล้วพบว่ามันมันก็ดีนะ
สนุกดีเพราะว่าเราก็จะมีเรื่องที่มาเล่าให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้ฟังอย่างสนุกสนานและคุณก็สามารถไปตามดูตามชมมีประสบการณ์ร่วมกับเรา แล้วก็สามารถ feedback เราได้ง่ายขึ้นด้วย
ใช่แล้ว
อ่า นั่นก็คือการที่เราเนี่ยก็จะดูหนังหรือว่าหาคอนเทนต์นะคะที่เกี่ยวกับ เอ่อ
สื่อบันเทิง
สื่อบันเทิงต่างๆเนี่ยนะคะมาแล้วก็เอามาเล่ากันแล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงชีวิตของคนหรือแนวคิดของการใช้ชีวิตของเราทุกวันนี้ให้โดดเด่นเห็นชัดมากขึ้น
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะ
โดยที่อ่าเดี๋ยวบอกตรงนี้นิดนึงก่อนว่า
ค่ะ
เอ่อหนังหรือละครหรืออะไรก็ตามที่สื่อบันเทิงที่เราจะเอามาใช้ทำคอนเทนต์เนี่ยค่ะเราไม่ได้จำกัดยุคสมัยเนาะ
อ่าใช
คือเราไม่ได้เกาะกระแสอะค่ะพูดง่ายๆคือไม่จำเป็นต้องว่า
่ เกาะบ้างไม่เกาะบ้างแล้วแต่ทันหรือไม่ทัน
อ่า ใช่ใช่ <laughs> แหมอุตส่าห์ไม่บอกคือหมายความว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นหนังที่คนพูดถึงอยู่ตอนนี้เนอะแต่เราเราได้ดูแล้วกันแล้วเราก็เห็นว่ามันมีเนื้อหาพอที่จะมาพูดคุยกันได้นะคะไม่จำกัดว่าต้องเป็นหนังสัญชาติใดด้วย
อ่า อ่า อ่าใช่ใช่ใช่และที่สำคัญก็คือคุณผู้ฟังเนี่ยยังคงสามารถหาดูได้ง่ายด้วย
อ่า ค่ะคือก็คือง่ายๆคือเก่าใหม่คละคละกันไป
อ่า ใช่
อ่าหนังอะไรก็ได้
จริง
แนวไหนก็ได้ทั้งนั้นที่เราดูแล้วเราเห็นว่ามันสนุกดีแล้วก็
ก็ดิฉันว่าดีก็เลยมาเล่าไงล่ะ
ใช่หรืออาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าเราเห็นว่ามันมีคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจก็เอามาพูดถึงอะค่ะ
อ่าและสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะว่ากันด้วยเรื่องที่เกี่ยวกับเอ่อคุณค่าการฉับทา
ค่ะ คุณค่าของการฉาบทาเหรอคะ
ขอให้วักหนูหนูวักผิดค่ะ
เอาใหม่ค่ะ
เอ่อคุณค่าที่คนให้ต่อกันและกันแล้วก็สิ่งที่เรานำมาเอ่อเขาเรียกไงนะหนูหนูรู้สึกว่ามันแบบฉาบทาภายนอกเพื่อให้ตัวเองดูมีคุณค่า
เอามาปรุงแต่ง
ปรุงแต่ง
โดยที่ข้างในนั้นไม่ได้เป็นเช่นนั้นถูกปะ
หรือไม่ได้เปลี่ยนไปไม่ได้พัฒนาใดๆอย่างเงี้ยอ่า
ค่ะ โอเค อ่าเราเฉลยเลยไหมว่าเรื่องอะไรดี
ว่ากันด้วยเรื่องแรกก็คือเรื่องของผู้หญิงผู้หญิง
ก่อนเลย
นั่นก็คือเรื่อง
ช่างตัดเสื้อค่ะ
ยังไงคะ อ่าเรื่องของช่างตัดเสื้อคนหนึ่งถ้าใครถ้าใครเคยดูแล้วก็อาจจะเดาได้แต่ว่าเรื่องเนี้ยว่าด้วยเรื่องของช่างตัดเสื้อที่
ค่ะ ที่เอ่อตอนเป็นเด็กอ่ะได้ถูกอเปหิออกไปจากเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบทที่ห่างไกลของออสเตรเลีย
อ่า ค่ะ
ตามท้องเรื่องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปได้ดีมีสุขตอนนี้กลายเป็นช่างตัดเสื้อทำงานกับดีไซเนอร์กับ
ค่ะ ยิ่งใหญ่
กับคริสเตียนดีออร์ตามเรื่องเออไปฝรั่งเศสตัวละครก็เลยกลับมา
อ๋อ อ่า
เพื่อมาสะสางปมในอดีตของตัวเองค่ะ
ปัญหาในใจที่ค้างคางเอาไว้
ใช่พอเริ่มเรื่องเนี่ยตัวละครก็นั่งรถไฟกลับมาเลย
ชึกฉักชึกฉัก
เป็นเป็นเอ่อทั้งหมดที่เราพูดไปทั้งหมดนั้นน่ะเป็นภูมิหลังค่ะเป็น background ของเรื่องแต่ว่าเราไม่ได้ spoil เรื่องในปัจจุบันขนาดนั้นจุดเริ่มเรื่องอะค่ะเราก็จะเห็นตัวละครนั่งรถไฟอย่างที่ว่านี่แหละแล้วก็เรื่องราวก็เริ่มขึ้นเมื่อเขากลับมาถึงบ้านเกิด
อ่า
เธอเธอไม่ใช่เขาเธอกลับมาถึงบ้านเกิดค่ะตัวละครเอกของเราเป็นผู้หญิง
ใช่
นำแสดงโดย
เคทวินสเลต
ตอนนั้นสวยเลย
ตอนนี้ก็ยังสวยอยู่
ใช่คือหนังก็อ่าหนังเรื่องนี้บอกก่อนก็ก็ไม่ได้เก่ามากค่ะพอสมควรก็เกือบสิบปีค่ะ
อ่า ปีสองพันสิบห้า
สองพันสิบห้าใช่ครูได้ดูเรื่องนี้ในโรงด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่
เป็นยังไงคะตอนนั้นชื่อเรื่องตอนเป็นหนังไทย
ชื่อภาษาไทยเนี่ยไม่ไหวเลยค่ะแต่ว่าก็ได้อารมณ์ดีคือพอออกมาแล้วขำอะว่า
หรืออาจจะรู้สึกว่าเป็นคำที่ฮิตตอนนั้นแหละ
จำไม่ได้ว่าเป็นคำฮิตหรือเปล่าแต่ว่าพอออกมาแล้วขำมาว่าใครว่าเข้าใจตั้งเนาะคือมันก็เข้ากับตัวเนื้อเรื่องทั้งหมดอะ
อ่า
แต่ว่าชื่อมันโลดโผนมากทีเดียว
นั่นคือชื่อ
แขนลั่นปังเวอร์
คือเอาเข้าจริงอ่ะการตั้งชื่อหนังในเป็นภาษาไทยยากนะ
ยากแต่ครูคิดว่าเนี่ยสี่คำเนี้ยมันครอบคลุมเอ่อรสชาติบรรยากาศความรู้สึกอะไรต่างๆเนื้อหาในเรื่องครบเลยค่ะก็ตั้งเก่งนะเลยคิดว่าเออคงดูแล้วแบบสรุปความออกมาได้ดีดีอ่ะ
ทางเรื่อง เหรอฮะ อ๋อ แล้วยังไงฮะแล้วพองั้นเราขยายความเข้าไปนึงพอหลังจากที่นางกลับมาแล้วเนี่ยสิ่งที่นางพากลับมาหรือว่าสิ่งที่นางทำให้เกิดขึ้นในเรื่องเนี่ยสร้างแรงกระเพื่อมอะไรให้กับคนในชุมชนของนางเหมือนเดิม
อ่าสิ่งที่นำกลับมาก็คือทักษะ
อ่า
ใหม่ล่าสุดที่คนในชุมชนนั้นไม่มีก็คือทักษะของการเป็นช่างตัดเสื้อฝีมือเยี่ยมค่ะ
อ่า
อ่าในเรื่องอ่ะที่ที่ดูแบบว่าอ่ะยังยังยังไม่ได้พูดถึงคอนเทนต์จริงจังเนาะแต่พูดถึงแบบเอ่อ
ค่ะ
magic ของเรื่องก่อนว่าสิ่งที่น่าสนใจสำหรับครูก็คือว่าตัวละครตัวเนี้ยมาพร้อมกับทักษะของการเป็นช่างตัดของการเป็นดีไซเนอร์
อ่า
แล้วก็ของการเป็นช่างตัดเสื้อชั้นยอด
อ่า
ก็คือสามารถดูรูปร่างของคนนะคะแล้วก็ตัวละครก็จะแบบมีข้อแม้ว่าต้องแก้ผ้านะเวลาวัดตัวใช่ปะ
อ่าเนรมิตออกแบบในแบบที่ฉันต้องการ
เออ ใช่คือแต่ละคนนะรูปร่างแต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะ
อ่า
ก็ตัดเสื้อแบบเขาเรียกอะไร tailor-made อ่ะ
อ่า
คือเป็นของเราเองอะค่ะ ให้มัน
แก้ไข
แก้ไขจุดบกพร่องเสริมจุดเด่นอะไรอย่างเงี้ยของใครของมันทำให้คนใส่สวยขึ้นบุคลิกภาพดีขึ้นอะไรเงี้ยราวกับมีเวทมนต์
อ่า อ่าซึ่งซึ่งที่หนูสังเกตในฐานะที่ทำเสื้อผ้าด้วยก็คือพอแต่งตัวปุ๊บแต่งหน้าทำผมเป็นขึ้นมาเลยทุกคน
อืม ซึ่งอันนี้ก็
ทำไมไม่แต่งหน้าทำผมอยู่บ้านแล้วก็ไปตัดเสื้อ
ใช่ใช่หนังหนังก็ก็แมจิกไงคือเขาก็ไม่ได้พูดถึงไงคือตัวละครน่ะเป็นช่างตัดเสื้อเฉยๆแหละแต่พอทุกคนลูกค้าใส่เสื้อผ้าสวยๆนั้นก็ทุกคนก็พลิกโฉมไงคะ
เออ หน้าผมก็เต็มเหนียว
เออก็ก็สวยขึ้นจริงใช่ไหมสวยขึ้นจริงอ่า
อ่าสวยขึ้นจริงๆ แล้วก็ดูหรูหราขึ้น
ใช่แต่ประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้ก็อยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะตามว่าการที่คนเราแต่งตัวดีขึ้น
ค่ะ
เอ่อปรุงโฉม ให้มันดีขึ้นน่ะ
อ่า
มัน มันยังไงเหรอคะมันมันมันดีไม่ดียังไงอะตามว่า
อ๋อ ซึ่งซึ่งเอาเข้าจริงที่ที่สะท้อนจากในเรื่องคือ ถึงแม้ว่าจะแต่งตัวดีขึ้นสวยขึ้นดูมีระดับมากขึ้นผ่านการ ปรุงมาจากเอ่อเชฟฝีมือดีหรือว่าดีไซเนอร์ที่มือฉมังมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ตัวของพวกเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนไป
เนื้อแท้ใช่ปะคะ
เนื้อแท้ของพวกเขาไม่ได้เปลี่ยนไป
ตัวตน อ่าไม่ได้เปลี่ยนไปยังคงเป็นคนเดิมนั่นแหละ
ใช
เอ่อ่รูปลักษณ์อันสวยงามนั้นฉาบทาไว้ภายนอกเนาะ
อาจถูกยอมรับโดยผู้มองเห็น
ค่ะว่าอ้อมันมีมันมีตัวละครที่สวยขึ้นแล้วก็ผู้ชายที่ ที่ตอนแรกเมินเมินอ่ะเมินเมินผู้หญิงคนนี้หมายปองผู้ชายอยู่แต่ว่าผู้ชายไม่สนใจเพราะว่านาง
หมายปองอ่า
อืมไม่น่ามองเอาเลยอ่ะก่อนหน้าเนี้ย
นางอาจจะยัง ยังเป็นเลเวลหนึ่ง
เออก็เขาก็
พอนางแต่งตัวปุ๊บเป็นเลเวลสิบห้า
ครูว่าติดลบเหอะตอนแรก
<laughs> อ๋อใช
<laughs> ใช่ป่ะพอแต่งตัวขึ้นมาผู้ชายก็เหลียวเลยแหละอืมเนี่ย
่ อ่า จริงๆเหมือนจิกกัดทั้งทั้งผู้ชายที่มองแต่ผู้หญิงภายนอก
ใช่
แล้วก็จิกกัดทั้งผู้หญิงที่ให้คุณค่ากับ คนอื่นในแบบนี้และการให้คุณค่ากับตัวเองของตัวละครด้วย
ใช่ค่ะ
อุ้ยดูดีเนาะ
อ๋อใช่เพราะว่าบางทีเราก็ แหมไม่ต้องไปว่าคนอื่นหรอกเราก็เป็นน่ะถูกไหม
อ่า
ตามว่าตัวตัวเองเป็นเวลาครูว่าตัวเองก็เป็นนะคะบางทีเราก็มองไม่ทะลุ
อ่า
เปลือกที่ปรุงแต่งรูปโฉมที่ปรุงแต่งอะแล้วเราก็ไปหลงอยู่กับ
อ่า
สิ่งสวยงามภายนอกแล้วก็คิดว่าเออคนคนที่แต่งตัวดี เอ่อดูดีบุคลิกภาพดีดูสะอาดสะอ้านอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นคนนิสัยดีนะ
อ่ะอันนี้โดยตรงเคยเจอกับตัว
อ่า หรือว่าคนที่ดูขมุกขมอมหน่อยนึง
เขาก็อาจจะเป็นคนไม่ดีเหรอก็บอกไม่ได้นะ
ใช่แต่บางทีเราก็ไปให้ค่าไงคะเราไม่ได้ไม่ไม่อาจจะไม่ถึงขนาดว่าเป็นคนนิสัยไม่ดีแต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้เรื่องอ่ะ
อ่า อ่า
ไม่ค่อยรู้เรื่องถามอะไรเดี๋ยวไม่รู้หรือเปล่าตอบไม่ได้แน่ๆ
อ่า
ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนไปถามคนอื่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราเรามี เอ่ออะไรอ่ะมีมีความคาดหวัง
มุมมองความคาดหวังกับสิ่งที่เห็น
หรือมีใช่มีสิ่งที่สิ่งที่เราตั้งไว้อะค่ะว่าคนนั้นคนนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามที่เรา
ค่ะ
คิดอะจาก
อือหือ
จากการมองเขาภายนอกแล้วเราก็ตัดสินนะคะซึ่งจริงๆแล้วอันนี้มันก็ไม่ถูกต้อง
อืม อ่าใช
ใช่ไหมแต่เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีประสบการณ์ร่วมอันนี้แหละถ้าไม่ได้หลอกตัวเองนะ
่ อู้ใช่แล้วที่สำคัญก็คือมันร่วมสมัยมากเพราะว่าแม้หนังจะเกือบสิบปีแล้วเนี่ยแต่ว่าอดีตก็มีปัจจุบันก็ยังคงมีความคิดแบบนี้
เรื่องนี้ใช่ไหมคะ
เรื่องแบบนี้ที่ยังเกิดขึ้นในสังคม
มาว่ากันด้วยเรื่องของประเด็นสังคมอะค่ะ
ค่ะ
เรื่องเนี้ยครูคิดว่า setting ของเรื่องอะนะคะบรรยากาศแบบฉากในเรื่องอะก็สำคัญนะเขาเขาเซตว่ามันเป็นเมืองเล็กๆห่างไกลมากๆของออสเตรเลียนะคะแล้วก็เรื่องมันเกิดขึ้นโบราณจริงๆแล้วอะก็ก็เก่าหน่อยอะค่ะในในเรื่องก็คือประมาณปีพันเก้าร้อยห้าสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็เป็นยุคยุคก่อนหน้าเรานะ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ อ่าใช่ อ่า มาริลีนมอนโรยุคนั้น
อะไรประมาณนั้น ก็เป็นสังคมเล็กๆที่ทุกคนรู้จักกันหมด
วงเล็บว่าจำลองภาพสังคมอย่างชัดเจน
ใช่แล้วเนี่ยเขาทำให้เป็นเล็กๆกันเนาะทุกคนรู้จักกันหมดเลยโคตรเหง้าสักราชใครเป็นใครอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
บ้านไหนยังไงอะไรเงี้ยสืบได้ถึงพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดอะไรเงี้ยรู้จักกันหมด
ลูกบ้านนั้นบ้านนี้เป็นแบบนี้แบบนั้น
อ่าเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของคนที่สอดส่องดูว่าบ้านไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจับจ้องกันเอง
ค่ะ อ่า
อ่าแล้วก็แล้วก็ ตัวละครนำเรื่องของเราอะทั้งพระเอกนางเอกแล้วก็ตัวเอกหลายๆตัวก็จะเป็นกลุ่มคนชายขอบที่ไม่เป็นที่ต้องการของสังคม
ค่ะ อ่า อ่าเป็นแบบ
อยู่แล้ว
ระดับล่างๆของสังคมเหมือนแบบว่า พอรู้จักกันเองจับกลุ่มกันเองใครไม่เป็นกลุ่มเราไม่ใช่ก็ถูก กันออกไป
อัปเปหิออกไปอะไรเงี้ยนะคะอย่างบ้านของนางเอกอะแม่เป็นเมียน้อย
อ่า อ่า
แล้วตอนนี้ก็ถูกแบบชาวบ้านก็ตัดสินว่านางเป็นบ้านี่นาแล้วก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
อืม
เป็นเมีย
ไม่เป็นที่ยอมรับในสังคมตอนนั้น
อ่าเป็นเมียน้อยที่แบบว่าไม่มีสามีแต่จริงๆมีนะจริงๆมีแล้วก็อยู่ในสังคมนั้นนั่นแหละแต่ผู้ชายคนนั้นอะเขามีมีลูกมีเมียอยู่แล้วเป็นที่นับหน้าถือตา
อ่า ใช่ ไม่ยอมรับ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องโดนอัปเปหิออกไปอยู่ไกลจาก
อืม
เอ่อหมู่บ้าน
อ่า
ใช่ไหมแต่น่าสนใจนะตามสังเกตป่าว่าบ้านเขาอะอยู่ตรงไหนของหมู่บ้านนะคะ
อยู่บนเนินเขา
สูงกว่าคนอื่นเลย
เห็นทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ เอ่อเป็นบ้านที่มองลงมาเห็น
อ่า
ทั้งหมู่บ้านนั้น
ใช
อะไรเงี้ย่แต่ตัวละครก็ตอนเปิดเรื่องมาตัวละครแม่ก็แก่แล้วแล้วอยู่คนเดียวแล้วก็ชาวบ้านก็ไม่มาดูดำดูดีอะไรเงี้ย
ในขณะเดียวกันมันเหมือนเป็นบ้านที่ถูกจับจ้องด้วยนะเพราะว่าทุก
ใช่เพราะว่าอยู่อยู่โดดเดี่ยวไงคะ
ทุก ในในชุมชนเมื่อเดินออกมาเนี่ยมองขึ้นไปบนเนินเขานั้นเขาก็จะจับตาดูว่าบ้านเนี้ยทำอะไรอยู่นั่น
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
มันถูกกันออกไปแล้วก็โดนโดนแบ่งแยกอะนะคะ
อ่าใช่
ส่วนพระเอกก็ดูจนๆอะ
อ่า
ครอบครัวก็ไม่ได้มีบ้านถาวรอะเป็นแบบอยู่ในรถบ้านนะคะ
อ่าใช
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี
่
น้องเออมีพี่ชายหรือน้อง
น้องชาย
พี่มั้ง
พี่ชายที่ ที่
ที่เออ
ไม่สมประดีนัก
ใช่
อา
อะไรเงี้ยค่ะก็คือเป็นเป็นกลุ่มคนชายขอบของสังคมที่ที่โดนหนักกว่าคนอื่นๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยปัจจุบันเรื่องเหล่านี้ยังมีไหมคะ
อา โอ้โฮ แน่นเนืองประเทืองใจไปหมด เห็นได้ชัดตามสี่แยกหน้าร้านสะดวกซื้อและตรงต่าง ๆ ที่เราจะรู้สึกได
ใช่เราก็จะเห็นนะแต่เกี้ยก็มันก็เหมือนกับที่เราพูดไปตอนต้นนั่นแหละว่าบางทีคนเราก็ตัดสินกันด้วยเปลือกเปลือกอะ
้ อา ใช
ใช่ไหมคนเหล่านี้ก็จะเราก็อย่างที่อย่างที่ครูพูดอะบางทีมาเราจะคุยอะไรด้วยเราก็จะแบบคิดแล้วว่าเขาจะฟังรู้เรื่องไหมอะเขาจะเข้าใจไหมบางทีเราก็เปลี่ยนภาษาอะเราอาจจะไม่ได้ดูถูกเขานะแต่ภาษาที่เราพูดกับเขาอะเราก็จะพูดอะไรที่ง่ายหน่อยถูกไหมคะ
่ อา อา ใช
ประเมินคนฟังแล้วว่าถ้าพูดอะไรยากๆเนี่ยหรือซับซ้อน
่ เขาอาจจะเอียงคอใส่เรา
ใช่หรือตอบเราไม่ได้ไม่เข้าใจว่าเราพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ถูกต้อง อา
เราก็จะแปลงให้มันให้มันง่ายขึ้นฟังง่ายรู้เลยว่าถามอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นแต่ว่ามันเป็นกลไกของเราเองที่เรารู้โดยอัตโนมัติว่าถ้าเราจะสื่อสารกับคนแบบเนี้ยเราต้องใช้ภาษาแบบไหน
อา อา เราก็ปรับตัว
นึกออกไหมแต่ถ้ามองลงไปลึกๆแล้วอันนั้นเราเราตัดสินเขาแล้วนี่ถูกปะล่ะ
Automatic มากเลยนะ
ใช่ใช่ถึงได้บอกว่าสิ่งเหล่านี้เรามันเกิดขึ้นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะคะแล้วบางทีเราก็ไม่ได้รู้ตัวเราไม่ได้เราไม่ได้คิดร้ายด้วยซ้ำอ่ะพูดง่ายเราไม่ได้คิดร้ายเราไม่ได้
อา อา ค่ะ
เราไม่ได้ตระหนักเราไม่ได้ตระหนักด้วยซ้ำว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แต่มันเป็นอัตโนมัติอ่ะ
เออ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งนั่นหมายความว่า เมื่อมองย้อนกลับมาก็อาจจะต้องแบบว่า เอ่อ ตั้งสติกับตัวเองดี ๆ อะเนาะว่า จะพูดจะจา จะทำอะไรกับใคร จะออกไปพบใครก็อาจจะต้อง อ่า เอาล่ะ กาลเทศะว่ากันไป ให้ตัวเรารอดปลอดภัยไม่โดนตัดสินในทางที่ไม่ดี
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเมื่อเราเจอคนอื่นก็อาจจะต้อง เอ่อ ฟังหูไว้หู เห็นแล้วก็ยังไม่รีบตัดสิน ค่อย ๆ ทำความรู้จักกันไปก่อน
ค่ะขอแถมนิดนึงในมุมในมุมของการแสดงอะ
นิดหนึ่ง อา
ตามเห็นว่าอ่าเรื่องการตัดสินน่ะ
ค่ะ
มันมันมีความสัมพันธ์ยังไงกับเรื่องของการเป็นนักแสดงหรือการแสดงได้บ้างไหมคะ
อุ๊ยนี่ นี่รู้สึกเลยว่า ในฐานะนักแสดง หรือว่าแม้กระทั่งตอนฝึกนักเรียนเองเนี่ย สิ่งที่นักแสดงใหม่ ๆ หรือนักแสดงที่มีงานแล้ว ทำงานแล้วเนี่ย ยังคงตัดออกไปไม่ได้ คือการกลัวถูกตัดสินจากผู้ชม
ค่ะในเบื้องต้นถ้าเราอยู่ในช่วงเรียนหรือซ้อมก็คือตัดสินจากเพื่อนนักเรียนจากค่รูที่สอน
ใช ใช
ใช่ไหม่ ถ้ากำลังแสดงอยู่ก็ตัดสินจากทีมงานจากผู้กำกับ
อา ใช
จากคนที่ทำงาน่ด้วยจากคู่ที่เล่นด้วยกันว่าเขาจะคิดว่าเขาจะว่ายังไงเราเล่นเป็นยังไงอะไรเงี้ยหรือคนดูจะชอบไหม
อา ใช
คนดูจะยอมรับไหมอะไรเงี้ยนะคะบางทีมันก็มีผลทำให้เกร็ง
่ ใช่ ไม่สะดวกกายสบายใจที่จะใช้ชีวิตในฐานะตัวละคร
ถูกไหม ใช่ ใช่เล่นเล่นได้ไม่เต็มที่เกรงแล้วก็ออกมาแล้วก็ดูเก้ๆกังๆดูไม่ดีหรือว่าไม่กล้ารับบทอะไรที่มันแปลกแตกต่างไปจาก
อา
safe zone ที่ตัวเองเคยเล่นนะคะ
อา ใช่
อ่า ทางแก้
หรือแม้กระทั่ง หรือหรือแม้กระทั่งเคยเคยเจอเล่นละครด้วยกันอันนี้อันนี้เป็นเอ็กซ์ไซส์ที่เจอกันนะคะ
อ่ะอ่ะขอโทษค่ะ ค่ะ
แล้วคู่เราคอมเมนต์และกำกับเราตลอดเวลาโอ้ยเล่นแล้วทรมานมาก
โอ้นี่น่ากลัวมากเลยคืออันนี้พูดถึงกระบวนการทำงานใช่ไหม
ใช
ในฐานะที่ครูเป็นผู้กำกับในเรื่องนี้ระวังมากๆเลยค่ะบางทีเราจับคู่นักแสดงที่มีคนที่เก่งและไม่เก่งหรือคนที่เล่นเป็นแล้วกับน้องใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
่ ค่ะ
ก็ต้องกำกำชับมากๆเลยนะว่าห้ามคอมเมนต์นะหมายถึงอย่าอย่าอย่าก้าวก่ายหน้าที่ผู้กำกับอย่าคอมเมนต์ผู้อย่าคอมเมนต์คู่เล่น
อืม อืม อืม
เพราะว่ามันทำให้เขาไม่มั่นใจเลยพออ่ะพอเขาได้ยินแล้วเขาจะรู้สึกว่าตายละครั้งต่อไปที่ซ้อมหรืออยู่ด้วยกันแปลว่าคนเนี้ยคู่ของเขานะต้องคิดอยู่ในใจแน่เลยต้องคอมเมนต์เขาอยู่อ่ะ
รู้สึกไม่ปลอดภัย
ใครจะไปกล้าเล่นล่ะใช่เอ่อวิธีแก้ก็คือมักจะครูมักจะให้คนที่คนที่อยากคุยอะค่ะอยากพูดอยากคอมเมนต์อะไรมาบอก
ค่ะ อ่า
มีอะไรอยากเสนอแนะไหมหรือว่าคิดว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็จะให้มันผ่านปากเราไปอะ
อ่าถ่ายทอดแทน
จะดีกว่าแต่บางทีบางทีก็ส่วนใหญ่จะไม่บอกนะคะว่าอันนี้เอ่อนักแสดง
อ่าจริง
A เขาฝากมาบอกแน่อะไรเงี้ยไม่ก็คือเป็นความคิดเราอะ
อ่า อ่า
แต่ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เอาไปใช้ทุกอันนะบางทีก็เห็นว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องอะไรที่จะมาคอมเมนต์หรือว่าปล่อยผ่านได้ก็ปล่อย
อืม
อะไรเงี้ยค่ะก็ฟังอะอืมแต่ว่าเรื่องนี้ต้องระวังมากๆเพราะว่าในฐานะนักแสดงเราเป็นนักแสดงอะค่ะต้องรู้บทบาทว่าตอนนี้เราเป็นนักแสดงไง
ไม่เคยคิดว่าจะทรมานในการเล่นขนาดนั้น
อืมใช่
จนแบบอ่ะรอด
นึกออกค่ะถ้าถ้าเราเล่นด้วยกันแล้วมันมีคนที่คอยจ้องจะแบบเฮ้ยนี่ทำอะไรอ่ะ
เธอทำอย่างนี้สิฉันจะได้ทำอย่างนี้อย่างนี้สิฉันจะได้ทำอย่างนี้อย่างเงี้ย
เอออย่างนั้นอย่างนี้ คือกำกับคู่ไปด้วยอย่างเงี้ยไม่ไหวนะคะ
โชคดี
เออถ้าถ้า
ที่รอดมาได้
ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะโอ้ทรมานเลยแหละถึงเราเป็นผู้กำกับก็จะจะจำไว้อะแล้วไม่แคสคนนี้มาเล่นอีกอะ
ใช้คำว่าหนูใจเย็นมากเลยแหละ
เออมันก้าวก่ายอันนี้อันนี้คือไม่ใช่ไม่ใช่เก่งหรือทำงานเกินหน้าที่แต่เขาเรียกว่าไม่รู้บทบาทหน้าที่ตัวเองก้าวก่ายหน้าที่คนอื่นนะคะ
อืม
อืมเนาะ
เอาล่ะก็จะอาจจะเกิดปัญหาแบบนี้จากการตัดสินในการทำงานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ว่ากันด้วยเรื่องช่างตัดเสื้อท่านนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเออเป็นช่างตัดเสื้อให้ทั้งตัวเองแล้วก็ไม่ต้องตัดเสื้อให้ใครทุกคนตัดเสื้อให้ตัวเองดีที่สุด
มันทำไม่ได้ ค่ะ
อืม
ใช่
นะฮะ
รูปร่างเราเรารู้ดี
ใช่รูปร่างเราเรารู้ด
อะไรควรจะโชว์อะไรควรจะปิด
ี ใช่
อะไรควรจะเสริมอะไรควรจะกลบ
ถูกต้อง
<laughs> ใช่ป่ะ
อ่าเราก็ตัดสินตัวเองก่อนว่าคนเป็นแบบไหนยังไง
ค่ะ
แล้วก็ไม่ว่าจะเจออะไรก็ให้ใจเย็นอย่าเพิ่งรีบตัดสิน เรียนรู้ไปก่อน ดูไปก่อน ดีก็เก็บไว้ ไม่ดีก็ปล่อยผ่านอยู่ห่าง
บางอย่างมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเสมอไป
ถูกต้อง
ค่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้นะคะยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยกับการกลับมาในรูปโฉมที่ชัดเจนที่เราจะเปรียบเทียบให้คุณเห็นว่าคนคุยสบายหัวกับคนฟังสบายใจเป็นอย่างไร ติดตามพวกเราได้เสมอใน Google Podcast Spotify YouTube Instagram Anchor และ Facebook Fanpage Drama Mentor ในทุกๆช่องทางนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ